ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพญี่ปุ่นใช้วัดหมื่นสารแห่งนี้เป็นโรงพยาบาล และทุกวันที่ สิบห้า สิงหาคม ก็จะมีพิธีรำลึกถึงทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกณที่แห่งนี้พร้อมกันกับที่ประเทศญี่ปุ่น ด้านในพิพิธภัณฑ์เป็นที่จัดแสดงเครื่องใช้ของทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่นี่แต่เดิมเคยเป็นที่เก็บศพและเป็นทั้งโรงพยาบาลสำหรับทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็คืออยู่ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ซึ่งสอดคล้องกับข้อความในแผ่นป้ายที่อดีตทหารชาวญี่ปุ่นบันทึกไว้ที่หน้าศาลาปุญญพลากร วัดหมื่นสารด้วยภาษาญี่ปุ่น ซึ่งเมื่อแปลเป็นภาษาไทยก็ได้ความว่าทำบุญผีกรุณาขึ้นสวรรค์ให้นอนสงบพวกเราสมาคมทหารที่ผ่านศึกสมัยสงครามโลกมาทำบุญที่นี้ที่เชียงใหม่ที่นี้ที่เป็นทั้งโรงพยาบาลสำหรับทหาร ซึ่งบันทึกไว้เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เดือนที่สอง วันที่สอง